วันนี้เป็นวันอังคาร ที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2568 วันนี้เป็นวันแรม 15 ค่ำเดือน 2 ปีมะเส็ง พระลงโบสถจบลงสักครู่นี้ 53 รูป วันพระอุโบสถหน้า เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวัน มาฆบูชา ในวัดของเราก็ จะมีการทำบุญรวมญาติ อย่างที่เคย ปฏิบัติกันมา เพราะนั้นพระ ผู้ ลูกหลานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยๆกันดู วันที่ 12 กุมภาพันธ์จากนี้ไป 15 วัน วันนี้เป็นวันอุโบสถ เป็นวันฟัง พระปฏิโมกข์ วัน ทบทวนศีลและวินัย พระลูกหลานพระทุกองค์ ลูกหลานน้องนุ่งทุกองค์ หลวงพ่อก็เนี่ยเข้าสู่วัยแก่วัยชรา ก็เป็นห่วง พวกลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆเหมือนกันนั่นแหละ อย่าไปมุ่งหวังออกทางโลกเกินไปเราเป็นพระเป็นสมณะสารูป อย่าไปหาแข่งกันในเรื่องด้านวัตถุ ควรจะแข่งกันในด้านศีลด้านธรรมด้านหลักพระธรรมวินัยอยู่ในกรอบของคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมมันดีงาม มันจะเป็นประวัติติดตัวต่อไปภายภาคหน้า ถ้าว่าพวกท่านทั้งหลาย คิดจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจทำตามมัธยาใจ คิดว่าใครไม่รู้ใครไม่เห็น เทวดา คุณงามความดีนั่นแหละ จะเป็นเครื่องบ่งบอก อย่าไปคิดว่าเขาใครไม่รู้คนไม่รู้นะ คนมันรู้ มันเป็นประวัติติดตัวต่อไปภายภาคหน้า เป็นประวัติที่ไม่ดีนะ ถ้าเป็นประวัติดีก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นประวัติที่ไม่ดีนั่นแหละติดตัว ต่อไปภายภาคหน้า ต่อไปชั่วลูกชั่วหลานเขาได้ยินกันเป็นยังไงโอ้ กินแมลงวันไม่เบื่อ สมัยอยู่อย่างนั้น ทำตนไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น มันสิ่งเหล่านั้นมันบอก ไม่ใช่ว่า เขาจะพูดแล้วไม่พูด เมื่อรู้แล้วนะ เพราะนั้นพระ ลูกพวกเราทุกองค์นะ ที่มา ลงอุโบสถเนี่ยต้องมีศีลาจารวัตรเสมอกันนะ ถ้าหากว่าไม่มีศีลาจารวัตรเสมอกัน ย่อหย่อนในหลักพระธรรมวินัย เหมือนกับ น้ำทะเลซัดเข้าหาฝั่ง ท่านก็พูดไว้อย่างนั้น พวกที่ขอนพวกซักซากศพทั้งหลาย เราจะเก็บไว้ได้ยังไงมันต้องเข้ากันไม่ได้ เพราะนั้นในพระทุกองค์นะ จะเป็นใครองค์ไหนก็ตามตัวนี้มันดาดดื่นเหลือเกิน เรื่องวินัย วันนี้เป็นเรื่องเป็นวันลงโบสถต้องพูดแต่เรื่องวินัยเรื่องกฎระเบียบ ถ้าศีลถ้าพระไม่มีศีลไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีศีลาจารวัตร ไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัยแล้วจะเรียกพระได้อย่างไร มีแต่หัวโล้นกับผ้าเหลือง ศีลาจารวัตรไม่มีศีล227ตัวถามว่าศีลของท่านมีเท่าไหร่227มันครบหรือเปล่า ในอย่างนี้ให้พวกเราท่านทั้งหลายทบทวนดูนะ อันนี้หลวงพ่อเนี่ย ได้ยินแว่วๆเหมือนกันในหมู่ในพระในคณะของเรา หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อแต่ยังไม่ระบุนะ แต่อีกสักวันหนึ่งแล้วนะ ความลับความเลวความชั่วนั้น มันจะต้องโผล่ขึ้นมาให้เห็นให้ได้ยิน แต่ก็ไม่ถึงเป็นอาบัติสังฆาปาราชิกแต่ว่าตามไม่จริงมันอยู่ในกรอบ รุ่นอาบัตินิจคีปาเจตีนี่แหละ ทุกกฎนี่นะ ในอยู่ในหลักระดับนี้ ต่อไปมันจะแก่ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะที่มาอยู่ด้วยกันนะ จะว่าผมไม่รู้ผมรู้ มันเสียงนกเสียงกา ตากู้คนเห็น ก็มาพูดมากล่าว เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ พระทุกองค์นะ อยู่ในกรอบหลักพระธรรมวินัยนะ อย่าไปจับเงินและทองนะ เห็นไหมอยู่กับผมผมเคยจับไหมเห็นไหม เขามาศึกษาเขามาทำไม เขามาศึกษาเห็นไหมผมเนี่ยอยู่ในหลักพระธรรมวินัยนะหลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่าก็เหมือนกันที่ผมอยู่ด้วยนะ มาถึงผมก็ต้อง เรียกตามหลักพระธรรมวินัยนั้น เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายอย่าไปเก่งกว่าอย่าไปดื้อด้าน กว่าครูบาอาจารย์ของตนเอง ต้องฟัง อยู่ในกรอบพระหลักพระธรรมวินัยนั่นน่ะพระธรรมวินัยนั่นน่ะจะรักษาผู้ปฏิบัติ ไม่ให้ตกไปในที่เลวที่ชั่ว ถ้าว่าเราไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยก็ไม่รักษานะ แล้วจะบ่นอุบอับทำไมล่ะ เพราะ ศีลและวินัยของตัวเองนั่นน่ะบ่งบอก ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมมันดีงาม มันเห็นแล้วมันรู้ได้ อันนี้ ไม่ใช่ว่าตัวเอง ทำลงไปแล้วไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่ใช่นะ จะบอกให้นะ นี่ศรัทธาญาติโยมบอกว่า ครับท่านอาจารย์หลวงนั้นครับ หลวงปู่หลวงตาองค์นั้นครับครูบาองค์นั้นครับ ผมถวายปัจจัยท่านให้ใส่ในย่ามท่านถือปัจจัยนะครับ เขารู้เพียงแค่นั้นล่ะ ไม่ใช่รู้เพียงแต่นั้นละเขาพยายามถอยออกมา ถ้าเขาหลักเขารู้หลักพระธรรมวินัยเขารู้จักหลักพระธรรมวินัยแล้วโอ้พระองค์นี้อยู่ในความโลภ ไม่มีอยู่ในศีลไม่อยู่ในวินัยแต่ส่วนอื่นอาจจะเป็นยังไงในที่ลับ แต่ขนาดที่แจ้งเราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยทำไมท่านจึงทำอย่างนี้วะ ท่านก็รู้อยู่แล้วเป็นพระวินัยอายุพรรษามากขนาดนี้แล้วท่านให้ทำไมจึงท่านจึงทำขนาดนี้ ท่านทำไมไม่มีศีลไม่มีวินัยท่านจะไม่ปฏิบัติตนเอง ให้อยู่ในกรอบศีลธรรมให้เป็นที่รักเคารพนับถือ เป็นหลักของพุทธศาสนาเป็นหลักของลูกศิษย์ลูกหาเป็นหลักของศรัทธาญาติโยม ท่านถึงไทยทำไมทำตนอย่างนี้นะ พ่อเขาพูดเท่านั้นปากต่อปากคำต่อคำแล้วทีนี้ ตัวเองไม่รู้หรอกแต่ว่าเสียหายเกิดขึ้นแล้วทั้งที่ตัวเองก็ทำท่าต่อหน้าชุมชนสังคมกระมัดกระเมียน แต่ที่ไหนเขารู้ เขากากบาทไว้แล้ว นี่แหละ พวกท่านทั้งหลายนะความลับมันไม่มีในโลก ใครไม่รู้ตัวเองก็รู้ว่าตัวเองทำอะไร เพราะนั้นให้พระทุกองค์นะที่หลวงพูดทั้งพูดผมพูดผมกล่าวนี่นะ ผมเตือนสำหรับพวกเราที่อยู่ด้วยกัน ให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่ในศีลาจารวัตร ตายเป็นตาย อย่างหลวงปู่ล่าว่านะ ถึงจะยังไงก็ตามเรื่องบัตรเรื่องเบอร์เรื่อง มันผิดอะไรก็ตามถ้าไม่มีใคร เอาอาหารมาให้กินเราจะกินดิน เราจะกินใบไม้แห้ง หลวงปู่ล่า เรายอมตาย เราจะไม่ยอมผิดหลักพระธรรมวินัยเราจะไม่ออกนอกลู่นอกทาง นี่แหละ ถ้าได้มาก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ได้มาโดยศีลโดยธรรม ได้มาด้วย ศรัทธาเขาถวายเป็นด้วยมาบริสุทธิ์ เราก็จัดให้เป็นบริสุทธิ์เก็บไว้เป็นสัดส่วน ก็มีอยู่แล้ววินัยครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติมาก็มีอยู่แล้ว ถ้าเราจะไปหาดื้อด้านยังไง มันไม่เป็นผลดีสำหรับ พุทธศาสนานะเสียหาย ถ้าหากว่าเราอยากจะทำอย่างนั้นเราจะไปอยู่ทำไม มันไม่ใช่เสียหายท่านนะมันเสียหายวงการนะมันเสียหายวงพระพุทธศาสนานะ มันเสียหายหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะเสียหายวงกรรมฐานอีกต่างหาก ตัวเองว่าเป็นกรรมฐานแต่มาทำตัวเละๆเทะๆอยู่ในวงการ เป็นสมณะที่เน่าในเป็นสมณะแกบสมณะลำเป็นสมณะที่เน่าในเป็นสมณะที่ไม่มีศีลาจารวัตรเป็นสมณะที่ไม่มีศีล เป็นพระธุดงค์กรรมฐานเพียงแต่ว่าได้แต่ชื่อท่านเอง ในศีลาจารวัตรตามแถวแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติมาตัวเอง ไม่อยู่ในกรอบ ในหลักพระธรรมวินัยนั้น สิ่งเหล่านี้พวกเราท่านทั้งหลายทุกองนะที่หลวงพ่อผมพูดให้ฟังเนี่ย ผมไม่ได้พูดให้เสาศาลาฟังนะฟังให้พระหมู่พวกเพื่อนลูกหลานทุกองค์ ทั้ง53รูปนี่แหละฟัง เพราะว่าผมนี่เป็นพระเฒ่าพระแก่ไปแล้วนะ ต่อไปกับพวกท่านทั้งหลายจะเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา จะไปสืบทอดแบบเละๆเทะๆได้ยังไง มันเข้าทำนองที่หลวงปู่จามพูดให้ผมฟังนั่นแหละ หลวงปู่ตื้อว่า <laughs> เอาไข่เน่าให้ ลูกหลานฟักต่อไปภายภาคหน้า ไข่เน่าเข้าใจไหม มันจะมีลูกไหมมันจะเป็นทายาทได้ไหม ไข่เน่าเอาไข่เน่าให้ฟัก มันจะเป็นยังไง อันนี้พวกเราท่านทั้งหลายต้องเป็นไข่ที่ดี ต้องมีศีลาจารวัตรที่ดีอยู่ในกรอบ มันจึงจะถูกนะพาลูกพาหลานนะ อันนี้เรื่องวินัย เรื่อง ภาวนาอีกเหมือนกันเรื่องจิตภาวนาการบำเพ็ญคุณงามความดี พอนั่งภาวนาพอจิตใจสงบเข้าสู่ความสงบเท่านั้นแหละจิตใจเน่งสงบเท่านั้นแหละ ประกาศออกมาแล้วตัวเองเป็นพระอรหันต์ พอจิตใจเข้าสู่ความสงบนะเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่รู้หันอะไรหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง เพื่อจะให้คนทั้งหลายรู้ มีลาภมียศ มีสรรเสริญขึ้นมาให้เขายกยอปอปั้นขึ้นมา สิ่งเหล่านี้พวกท่านทั้งหลายนะที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะ เวลาจิตสงบเข้าไปแล้วหรือมีจิตใจเราเดินทางเราไม่รู้จักว่าเราถึงจุดไหน ถ้าอยู่กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะทำนายให้ท่านองค์นี้ได้สำเร็จท่านองค์นี้จะไม่สำเร็จ อันนี้เราจะไปทำนายของตัวเองให้ เกียรติประวัติตัวเองเลยให้คะแนนตัวเองเลยอย่างนั้นเหรอไม่น่าจะถูกนะ เวลาเราประพฤติปฏิบัติไปเราเดินไปถึงจุดนี้จิตใจของเราเป็นยังไงมันนิ่งมันสงบ มันดังตูบตามอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ตาม เราก็ต้องสังเกตตัวเองอีกว่ามีอารมณ์มีถ้ามี ที่มาอารมณ์ที่มากระทบความโกรธก็มากระทบเป็นยังไง มันออกไปไหม มันได้สังเกตไหมมันออกไปไหมทางความโกรธ ทางราคะเข้ามาเหมือนกันถ้าเห็นสิ่งที่ พึงปรารถนาสวยงามอะไรก็ตามหญิงชายก็ตายก็ตาม จิตใจมันเป็นยังไง มันมีความคึกคะนองขึ้นมาไหม มันไหวตัวไหมมันเป็นยังไงในตัวของเรา สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นผู้สังเกต ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราสังเกตอย่างนั้นใช่ อันนั้นเป็นของปลอม ยังไม่จริง เราก็ต้องรู้ได้โดยตนเอง ไม่ใช่ว่า ปูปรับมาพอจิตสงบไปแล้วประกาศไปแล้วบัดเลย ผลที่สุดก็มาพอรู้ทีหลัง ว่ามันมีกิเลส มันฝัง แนบนิ่งอยู่ในจิตในใจมันพอหยองพองตนขึ้นมาเลย จากนั้นก็หายเข้ากีบเมฆไปเลยมุดดินหายไปเลย พระอรหันต์ อย่างนั้นมีมากต่อมาก ทุกวันนี้ดูแล้วมันดาดดื่นคำว่าคำพระอรหันต์คำนี้น่ะ ไม่พูดไม่ควรจะพูดออกปากง่ายๆนะ เพราะมันอวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมมันยิ่งของมนุษย์ที่ไม่มีในตนต้องปาราชิกมันขาดอาบัติอย่างหนัก ให้พวกเราศึกษาในพระวินัยเพราะนั้น การที่จะพูดสิ่งไหนก็ตามเห็น หลวงตาพูดก็จะพูดตามหลวงตาไม่ได้นะหลวงตามหาบัวในท่านแต่เราก็ยกให้ท่านนะ เพราะเหตุไรเพราะหลวงตาเนี่ยท่านเป็นมหาท่านเป็นผู้เฉลียวฉลาด เป็นผู้รอบคอบท่านหนึ่งทำไมถึงท่านจะประกาศเพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้ยุคที่สมัยท่านนะ มีพระผู้ใหญ่มากมาย ท่านอยู่ในกรุงเทพท่านก็เล่าก่อให้ฟังว่ามรรคผลนิพพานหมดยุคหมดสมัยแล้ว ปฏิบัติยังไงก็ไม่ถึงดอกไม่ได้หรอกพระอรหันต์นั่นนะ มีแต่ ถึงอุปนิสัย ได้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตใจเท่านั้นมรรคผลนิพพานหมดยุคหมดสมัยไปแล้ว อันนี้เราก็ได้ยินครูบาอาจารย์ได้ยินท่านก็ได้ยิน ท่านบอกว่ามันจะหมด ยุคหมดสมัยยังไงผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต้องถึงมรรคถึงผลแน่นอน นี่แหละท่านจะได้ ประกาศออกมาแต่เราจะไปหาเรียนแบบช้างขี้ขี้ตามช้าง มัน ไม่ได้นะมันไม่ใช่มันจะพูดสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนั้นไม่ได้นะ พาลูกพาหลานทั้งหลายนะ ต้องสำรวมต้องระวังนะเสียหาย เราไปพูดอย่างนั้นได้อย่างนั้น แต่หลวงตามหาบัวท่านก็มาพูดกับผมมาพูดที่นี่แหละ เราก็ถวายนวดท่านท่านก็พูดแต่พวกพูดไม่รู้ท่านแล้วก็คงไม่ได้ฟังแต่ผมได้ยิน เต็มหูของผมเลยแหละ ท่านบอกว่าถึงเราจะพูดว่าเป็น เราได้เสร็จเป็นมรรคผลก็เถอะนะ ภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมมันยิ่งของไม่มนุษย์ที่ไม่เป็นในตนต้องปาราชิก ภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมที่มีจริง ต้องปาจิตตี แต่ขนาดเป็นขนาด ที่มีจริงนะท่านเป็นพระอรหันต์จริงแต่ไปอวดท่านก็ยังปรับอาบัติปาจิตตีกับพระอรหันต์นั้น หรือว่าปรับอาบัติ พระโสดาบันพระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันต์นั้น อวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมมันยิ่งของมนุษย์ที่ไม่มีในตน คำว่าธรรมมันยิ่งของมนุษย์ในตนก็คือธรรมมันเลิศประเสริฐในหลักของพุทธศาสนา เพราะนั้นมัน ถ้าใครไปพูดไปอวดขึ้นมาแล้วมันล่อแหลมต่ออาบัติหนักนะ ล่อแหลมต่ออาบัติหนัก เพราะนั้นการที่จะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟังต้องสำรวมระวัง เป็นอย่างมากๆอย่าไปพูดหลวมปากพูดเข้าไปเป็นของสนุกเป็นของเล่นไป พอภาวนาจิตใจสงบนิ่งจิตใจเป็นอัปปนาสมาธิเท่านั้นแหละจิตใจ ระงับกิเลสราคะโทสะโมหะ หินแผ่นกระดานทับหญ้าเท่านั้นแหละ พอกิเลสมันเงียบสงบในจิตในใจโอ้ จิตใจปลอดโปร่งเหลือเกิน <laughs> ได้เป็นพระอรหันต์ละค่า พูดออกมาเลย หลวงตามหาบัวอรหันต์นกหวีดเนี่ยนั่นแหละพอประกาศมาพอจิตใจสงบประกาศว่าเป็นพระอรหันต์ แต่ภาวนาพอต่อไปภาวนาขึ้นไปอีก กิเลสตัวราคะโทสะโมหะมันฟูขึ้นมาอีก เป่านกหวีดอีกบัดนี้เป็นอะไร อย่างไม่ได้สำเร็จ เพราะมันกิเลสมันขึ้นมาอยู่นะ นี่แหละ แต่ครูบาอาจารย์อย่างองค์หลวงตาที่ท่านพูดก็น่าคิดของท่านนะท่านบอกว่าถึงเราจะพูดว่าเป็น ประกาศว่าเป็นพระอรหันต์ที่มีกับตัวของเรา คล้ายๆกับว่า ภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ ที่มีจริง ต้องปาจิตตี แต่ถ้าว่าพูดให้กับเพื่อนสหธรรมฟัง เพื่อนสหคือเพื่อนภิกษุที่ควรติ้วกันฟัง ไม่มีฆราวาสญาติโยมนั่งฟังมีแต่เพื่อนพระโสเหลสนทนากัน ผมว่าผมได้สำเร็จนะ อย่างเนี้ย ผมภาวนาไปอย่างนี้นี่ผมคิดว่าผมหมดกิเลสแล้วนะ ถ้าหากว่าพูดในหมู่ในคณะ ไม่เป็นอาบัติ เพราะอะไรเป็นการยุยงหรือส่งเสริมกัน ให้เร่งความภาคความเพียรเพื่อหาทางพ้นทุกข์ ในวัฏสงสารเราไม่ได้อวดอุตริมนุสธรรม เพื่อหวัง ให้คนยกย่องนับถือเลื่อมใสศรัทธา เรื่องหาเงินหาทองหาอติเรกลาภมาให้ อันนี้ ไม่เป็นอาบัติ เพราะเป็นการส่งเสริมกันในการภาวนาในการ บำเพ็ญถึงจะผิดหรือถูกยังไง ก็ผมสงสัยตรงที่ผมว่าผมได้สำเร็จแล้วนะอย่างนี้แหละ อันนี้คล้ายๆกับว่า ไม่เป็นอาบัติเพราะ พูดกันในพระภิกษุ แต่ถ้าว่าพูดให้ฆราวาสญาติโยมฟังเนี่ย ล่อแหลมถ้าจะมีจริงก็ปรับอาบัติปาจิตตี ให้พวกเราศึกษาดูในวินัยจุดนี้นะแต่หลวงตามหาบัวท่านก็พูดแต่ถึงพระท่านก็มาพูดผมได้ยิน ท่านบอกว่าถ้าก่อนที่เราจะพูดในที่สาธารณะก็ดี เราก็เห็นพระ นั่งอยู่ด้วย เราก็น้อมจิตนึกคิดว่าเราพูดเนี่ยเราพูดให้พระองค์นี้ฟังนะพระให้พระฟังนะพระทั้งหลายฟังนะ แต่คนจะฟังอย่างอื่นก็สุดแท้แต่ใครจะฟัง แต่เราจะพูดให้โยมให้พระฟัง อันนี้ท่านว่าอย่างนั้นอันนี้ก็คือ ถ้าจะว่าไปคือนักกฎหมายนั่นนะ <laughs> นักกฎหมายรู้จักวิธีการหลบกฎหมาย แต่หวังผลอะไร อันนั้นก็ สุดแท้แต่นะ อันนี้ก็เล่าๆเก่าๆให้พระลูกพระหลานได้ฟัง เพราะนั้น การบำเพ็ญคุณงามความดี การรักษาศีล หรือรักษาวินัยก็ดีคือให้พระลูกหลานทุกองค์นะ หลวงพ่อเอง พาพระลูกพระหลานประพฤติปฏิบัติมานะ นี่แหละอย่าง พาเห็นว่าสิ่งไหนที่จะเป็น คุณูปการสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ ที่ไหนเป็นหลักพระธรรมวินัย หลวงพ่อจะ พาลูกพาหลานศรัทธาญาติโยมเดินตามนั่นแหละ ที่หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยเราจะฝากคุณงามความดี ไว้ในแผ่นดิน นี่แหละ คุณงามความดีกับสิ่งเหล่านี้แหละ เป็นผู้มีศีลมีศีลาจารวัตรอันดีงามถึงจะไม่ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล ก็เป็นผู้มีศีลมีศีลาจารวัตร อยู่ในหลักพระธรรมวินัย เป็นพระที่ อยู่ในหลักพระธรรมวินัยถึงจะโง่ฉลาดยังไงก็ให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัย ถึงจะเฉลียวฉลาดยังไงก็ให้อยู่หลักพระธรรมวินัยเป็นพระที่ฉลาดที่น่าเคารพนับถือเลื่อมใส ถ้าเป็นอยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่พระโง่ก็เป็นพระโง่ที่อยู่น่าเคารพนับถือเลื่อมใส นี่แหละให้พระลูกหลานทุกองค์นะ สรุปแล้วก็คือให้ตั้งอกตั้งใจมอบกายถวายชีวิต ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นตัวอย่างเป็นแบบฉบับนะ พวกเรายึดตามแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้อดอยากพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว จะไปตกไปในที่ชั่วไหนถ้าเราอยู่ในหลักพระธรรมวินัยเขาจะมาค้นคว้าจะมา ไล่เลียงเรื่องอะไรเราก็อยู่ในหลักพระธรรมวินัย เราไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง หลักพระธรรมวินัยมันดีอยู่แล้วรับรองกันมาเป็นพันสองพันกว่าปี หลักพระธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย เพราะนั้นขอให้พระลูกพระหลานทุกองค์นะ อยู่มั่น ต้องตั้งใจมั่นอยู่ในหลักพระธรรมวินัย มีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียวนะพระลูกพระหลานนะถ้าออกนอกลู่นอกทางแล้วมีแต่ ล่อแหลมแต่หนทางแห่งความจิบหาย เราจะไปแสวงหาทำไม โลกวัฏสงสาร ลาภอติเรกลาภลาภยศสรรเสริญสุขได้เงินมาแล้วมีประโยชน์อะไร เห็นแต่แบมือไปทุกคนทุกรายได้อะไรไปด้วย กระดูกตัวเองก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้ ไม่ต้องว่าอย่างอื่นวัดวาศาสนาไม่ต้องพูดถึงอย่างหลวงพ่อเนี่ย ถึงพ่อจะทำอะไรก็ตามมาก็ตามช่วยเหลืออะไรก็ตาม แต่หลวงพ่อไม่ได้คิดอย่างอื่นมีแต่ว่าทำให้ถูกต้องทำให้เป็นธรรม ทำให้ลูกอยู่ในหลักพระธรรมวินัย เพราะอีกสักวันหนึ่ง หลวงพ่อจะทิ้งทั้งหมด ไม่ต้องว่าวัดวาศาสนาลูกศิษย์ลูกหาแต่ทิ้งกระดูกตัวเองก็ยังทิ้ง ยังเอาไปเผาไฟทิ้ง เกินไปหมดนั่นแหละ เพราะอะไรเพราะ เราจะไปถือมั่นอะไรมีแต่คุณธรรม คุณธรรมในจิตใจเท่านั้นนะถ้าว่าบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาได้เป็น พระระดับไหนอริยะ ระดับไหนหรือ จิตใจอยู่ในระดับไหน มันก็พร้อมที่จะไปในระดับนั้นล่ะ เชื่อมั่นในตนเอง นี่แหละให้พวกเราทุกๆท่านนะตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติที่หลวงพ่อพูดให้ฟังทางนี้ทางนั้น หลวงพ่อเป็นห่วงเตือนย้ำเตือน ให้กับพวกเราท่านทั้งหลายให้เชื่อมั่น เชื่อมั่นในหลักพระธรรมวินัยเชื่อมั่นในแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติมา และพวกท่านมีแต่เจริญรุ่งเรืองต่อไปภายภาคหน้านะพาลูกพาหลานนะถ้าออกนอกลู่นอกทางเจ็บหาย ถ้าออกนอกลู่นอกทางเลยเจ็บหาย ไม่เจริญรุ่งเรือง ถึงว่าจิตเจริญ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 ทางนอกทางในมัน ดำปี มันหาที่พึ่ง ทางยึดทางด้านจิตใจไม่ได้ เพราะนั้นในพวกเราทุกๆท่านนะการบวชเข้ามา เพื่อจะเอาคุณธรรมเข้าสู่จิตใจนะ ถ้าเรามีคุณธรรมในจิตใจแล้ว ตั้งอกตั้งใจภาวนาประพฤติปฏิบัติ ตั้งอกตั้งใจภาวนา ให้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาบำเพ็ญ เดินโยกมนั่งภาวนา สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ไร้ประโยชน์ทิ้งออกไปสกัดออกไป อย่าไป เอามาเป็นตัวอย่าง มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเราก็มาบวชเพื่ออะไร มาบวชเพื่อ ตัดละวางเพื่อจะหาทางพ้นทุกข์ ตามแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเชื่อ ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะเชื่อในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปันท่านปาประพฤติปฏิบัติมา จากนั้นก็บำเพ็ญเรื่องจิตภาวนา เรื่องสมาธิอาจารย์แรกก็เรื่องศีลสำรวมกายวาจาเป็นผู้มีศีลซะก่อน ในเพื่อเป็นผู้มีศีลแล้วก็ต้องมีสมาธินะเมื่อมีสมาธิแล้วก็นะปัญญาการกรองไตรตรองหาเหตุและผล มาถึงระดับนี้เรานั่งภาวนาเข้าไปเลย เราจะไปท่องระลึก พิจารณากายพิจารณาดูแล้วหล่อนแหลกแล้ว พิจารณาในร่างกายเนี่ยตายแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่นเป็นอสุภะปฏิกูล จากนั้นก็พิจารณาถึง เอาสมาธิเขาจับไปหาตัวผู้รู้คือใจท่าน ใจเราคิดเรื่องอะไรแต่ละวี่แต่ละวันแต่ละเวลาแต่ขณะนี้เรานั่งภาวนาใจมันไปทางไหน มันใจมันว้าเหวมันว้าวุ่นขุ่นมัวไปทางไหนดูใจท่าน พอดูใจขึ้นมาใจตัวนี้ก็เป็นอนิจจัง ของไม่เที่ยงจึงไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ปล่อยวางกระทั่งใจไม่ยึดมั่นถือมั่นกระทั่งใจเลย นั่นแหละ การภาวนาต้องดูนะ ต้องให้ท่วนทีทีท่วนท่วนทีบาง ดูตลอดนะ ต้องใช้ปัญญา ดูกายดูใจดูใจดูกายแต่ทั้ง เรื่องทั้งหลายทั้งปวงออกมาจากใจทั้งหมดพาลูกพาหลานนะ มันออกมาจากใจนะให้ดูจุดนั้นบอกเกิดความดีความชั่วมันอยู่ในจุดนั้นนะ เพราะนั้นอย่าไปมุ่งหวัง ทางโลก มันก็ได้เท่านั้นแหละ มีอะไรก็มีเท่านั้นแหละ มีความสุขสุขขนาดไหน อีกสักวันหนึ่งนะมันจะต้องทิ้งทั้งหมดอีกเหมือนกันจะไปหาแข่งกันทางโลกนะ ถ้าคนมีบุญบารมีมาเก่าแก่นั่นนะคนมีบุญ ขึ้นมาแล้วมันเป็นไปได้ทั้งหมดนั่นนะ เพราะอานิสงส์ ทางนั้นพระพุทธเจ้าท่าน ไม่ให้เอตทัคคะดอกมันต่างกันเห็นเอตทัคคะ80 องค์มันต่างกันทุกองค์นะไม่ใช่เหมือนกันนะ อันของเรามันจุดเอตทัคคะทางไหนเลย เอตทัคคะเป็นผู้กินมากนอนมากขี้โลภมากอย่างนั้นล่ะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าพูดมากก็มากเอาต่อไม่ไปสวดท้ายปฏิโมกข์นะพระลูกพระหลานนะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังและดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา